โอ้โหหอมมากครับ เมนูกับข้าววันนี้นะครับผมอยากทานต้มยำปลากระพงน้ำใส คุณแม่บ้านก็เลยไปซื้อปลากระพงมา1ตัวนะครับตัวนี้ซื้อมาแล้วก็ให้เราทำการหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะครับเครื่องต้มยำนะครับก็จะมีหอมแดงข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะครับ พริกขี้หนู ใบมะกรูด ใบกะเพราครับใส่เต็มๆเลยจะได้ความหอมเนาะ น้ำมะนาวครับ ผงปรุงรส เกลือครับ รากผักชีนะครับ หอมแดง ตะไคร้ข่า เครื่องสมุนไพรเนี่ยใส่เยอะๆไปเลยนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยก็ให้เรากะให้พอดีกับตัวปลาเนาะ ทีแรก จะไปหาปลาทูมาต้มนะครับ เพลินเช้านี้ปลาทู หาไม่ค่อยมีของเลย ก็เลยตัดสินใจเป็นปลากระพงแทนเนาะ ผงปรุงรสผมจะใส่ไปเลยนะครับ น้ำเดือดจัดสมุนไพรส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ก็ให้ตามด้วยเนื้อปลากระพงใส่ลงไปแล้ว อย่าคนนะครับ เราต้องรอให้เนื้อปลากระพงสุกก่อน ปลาทุกชนิดนะครับ จะได้ไม่คาวเนาะ นี่ หัวนะครับ มีถุงลมด้วยนะครับ ใส่ลงไปแล้วผมก็จะตามด้วย ใบมะกรูดกับลูกโดดเลยครับ นี่ เนื้อปลาเราจะได้หอมๆนะ หอมมากครับ ขาดเค็มไปอีกนิดนึงครับผมก็เติมเกลือลงไปเนาะ โอเคตอนนี้เนื้อปลาเราสุกแล้วรสชาติได้ที่แล้วนะครับผมก็จะทำการปิดแก๊ส หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับปิดท้าย โอ้โหหอมมากครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับ หอมมากสุดยอด นี่นะครับ ต้มยำปลากระพงน้ำใส เราจะไม่ต้มนานนะครับเพราะต้มนานเนี่ยเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละเนาะ โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับต้มยำปลากระพงน้ำใสฝีมือครัวน้ำใจลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรับรองถูกใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกับข้าวกับแกล้มได้หมดเลยนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ